1จัดไป test test ฮัลโหลฮัลโหลจัดไปครับผม โอเค จัดไปครับผม
เอาเมื่อกี้หยุด stream ไป
stream อยู่ stream 7 6 5 4 3 2 1มาละ โอเคผมก็สวัสดีทุกท่านอยู่ผมอัดคุงที่เช่นเคย ตอนนี้อยู่กับช่วงของ live stream สดนะจ๊ะเอ ก็ตอนนี้อยู่กับคุณโบคุง Channel นะผมจัดไป รอสักครู่นะครับ โอ้โห แม่งเสียทรงมาเลย เสียทรงไม่น่าปรับเป็น60 fps เลยไหม <laughs> สวัสดีทุกท่านด้วย นะเอาใหม่ เพลงมันไม่ดัง มัน stream แม่งหลุดบ่อยชิบหายเลย ฮัลโหลครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะผมอยู่ผมอัดคุงเช่นเคย
อัดคุงเช่นเคย
โอเคอยู่ผมอัดคุงเช่นเคยครับผม ขอ standby สักครู่นะครับผมก็ วันนี้จะมาเล่น Skywars ทีมนะครับผมก็จัดไป ขอเวลา 5 นาทีครับผมในการเตรียมตัว ฟังเพลงนี้ไปก่อนนะครับผม โอ้ยเมื่อยเว้ย โอเค
<laughs> อยู่ ได้ยินไหม
โอเคครับผมก็ จัดไป มาแล้วผม จัดไปครับผม
ไม่ได้ยินเหรออัด
สวัสดีครับผมได้ยินโบได้ยินโอเคก็อยู่กับ คุณโบคุงแล้วก็ผมอาคุงนะผมก็
ครับ
จัดไปผม live stream วันนี้จะมาเล่น
เล่น
Skywars จัดไปปาร์ตี้มาครับ
แป๊บนึงครับผมระบบ stream ก่อนเล่นไปก่อนเลยเล่นก่อนเลยแป๊บนึง
โอเคครับผมก็ จะเห็นผมอาจจะเห็นผมแปลกๆนะผมก็คือ แหลกมากผมช่วงนี้ แล้วก็ภาพมันไม่ค่อยสวยนะผมมันไม่จับ 720p เน็ตก็กระตุกนะผม จัดไปปิงก็ถือว่า สุดยอดนะผม ฟังเพลงไปก่อนนะอุ่นเครื่องรอคุณโบ ยอ จัดไป ปิงเยอะมากบอกเลย แล้วทำไมไม่มีคนเข้าวะ โอ้ยอ โอ้ ยอ ยอ ก็คือเน็ตกระตุกนะผมขออภัยจริง เอางั้นออกก่อนก็ได้รอคุณโบ
รอแป๊บ
อย่า โอเคครับผมก็ประเด็นนะขออนุญาตเปิดเพลงก่อน โอเคก็ ฮัลโหลบอ
แป๊บนึงแป๊บนึง
ได้เสียงเพลงเลยเนี่ยบอกเลย ได้เสียงเพลงเลยเนี่ย โอเคก็
ไม่ได้ยินอ่ะ
ได้ยินเสียงดังมาก โอเคก็ เดี๋ยวผมอาคุงแล้วก็คุณโบคุงนี่จะมาสองพี่น้องที่พีพีกันด้วยกันนะผม ที่ ว่าจะ
อย่าพูดถึง PVP ตอนไลฟ์เลยดีกว่าตีเนี่ยตียิงยิงตียิงตียิงไม่โดนเลยไลฟ์ที
ปิงแม่งเยอะบอกเลยเนี่ยตอนนี้ปิงผมเยอะมากแล้วผมก็ ขึ้นเยอะมากเน็ตก็กระตุกนะผมเปิดหลายเฟซก็จะตายหาละ
อยู่ไหน
มีอะไรพูดมานะก็ จะปิดส่วนหนึ่งนะผมอย่าลืมสักตะไคร้นะผมแล้วก็โดเนทนะผมโดเนทก็ขอบคุณมากจริงนะผมผ่าน Wallet แล้วก็ paypal ผม จัดไป โอเคก็ จัดไปครับผม
ไปอุ่นเครื่องรอก่อนเลยปะ
มันเน็ตกระตุกครับผมก็คือเน็ตกระตุกมากครับผมเน็ต กระตุกมากมีคนมาเดี๋ยวกูต้องไปแล้ววะ
แป๊บนึง อ่ะ <laughs> ยังไม่ทันไลฟ์น่าจะไปแล้ว
กี่โมงวะ3 4 บ่าย 4แล้ว
ไปสี่ไปสอง
บ่าย 2บ่าย 2บ่าย 4มัน
ไปสี่อะ
เมา
ยอด
โอเคเดี๋ยวผมจะไปแล้วนะช่วงนี้ ฟังเพลงไปก่อน นะผม
ไปเร็วจริงอะ
มันกระตุกอะ โอเคมา โอเคก็จัดไปครับผม ตาแรก Apple เป็นอะไรที่โหดเหี้ยมมาก โอ้ยิ้มแม่ เอาเสียงกระตุกเฉยเลย แม่งอุ่นเครื่องได้โหดเหี้ยมมากเป็นการอุ่นเครื่องที่โหดเหี้ยมมากฮัลโหลบอ
ยังอยู่แป๊บนึง
โอเคจัดไปครับผมอุ้ยโอ้โหเกือบตกไอ้บ้า เฮ้ยกูเปิดทักโก้สเปนทักโก้อยู่อ่ะ โอเค โอเคจัดไปครับผม จัดไปผมจัดไปครับจัดไปครับจัดไปครับเน็ตกระตุกครับผมนี่คือการเน็ตกระตุกครับผมเน็ตกระตุกอย่างขั้นเทพเน็ตกระตุกอย่างขั้นเทพไปครับหนึ่งตัวครับอีกหนึ่งตัวจะได้ไหมหนึ่งตัวจะได้ไหมหนึ่งตัวจะได้ไหมโอ้โหแม่งโดน MVP บวกตีครับผม เป็นอะไรที่กระตุกมากครับผม โอเค
โอ้ ปาก
เน็ตมันกระตุกอ่ะเน็ตมันกระตุกอ่ะเน็ตของน้องกูกระตุกอ่ะ
เคสเลย
ก็ขอบคุณมากจริงๆที่สนับสนุนมาถึงวันนี้นะผมสำหรับช่องของ MIGKP ตอนนี้ปิงอยู่ที่ 30-60 fps นะ จ้า
ผมเพิ่งจะกลับมาทำ YouTube เนี่ยปกติไม่ค่อยทำ เพิ่งจะกลับมาใครตก
มึงเล่นอยู่เหรอ
ก็เล่นอยู่
โอเค ก็ผมจะ stream อีกหนึ่งช่องนะผม ในตอนนี้ stream อยู่
ทำ challenge fast bridge ซะเลย challenge fast bridge ในตำนาน
โอเคก็ สวัสดีชั่น อีกครั้งนะผมสำหรับใครที่อยู่กับผม
ไม่อยู่
ใครที่อยู่กับผม ก็ จัดไป ก็นะครับผม
อยู่ดีๆก็ทิ้งดาบอะไร
คือในกระตุกมาก
ยังไม่ตาย อ้าวใจเย็นใจเย็น
โอเคก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะผมอยู่ผมไอคุงที่เคยตอนนี้กลับมาอีกครั้งผมสำหรับ minecraft นะผมก็ มันจะมาเปล่าวะ stream กลัวหลุดมากเลยนะผม stream อยู่ดี stream ยังอยู่ดี ping อยู่ที่600
อืม
stream ยังอยู่ดี stream ยังอยู่ดีโอเคก็จัดไปผม
โอ้ยอยู่ในช่วงแบบ
stream
ก็ แพ้ได้ เดี๋ยวไม่เป็นไรเฮ้ย YT ครับผมเราเจอ YT เมื่อกี้ที่แพ้ไป
โอเค 720p แล้วเว้ย ตอนนี้ โอเค
ในสกายในที่แพ้ไปในสกายวอลเมื่อกี้คือ YT
720p แล้วเว้ยดาวน์ 720p
เป็นยูทูบเบอร์ เมื่อกี้เจอยูทูบเบอร์ใน
เออเคยเจอกับสกายแล็กซี่ด้วย
สกายวอล ชนะชนะ
ไอดีไม่เจอสกายแล็กซี่สกายแล็กซี่
นี่ผมไม่เจอผมนี่เจอมิสเตอร์ทีลอส
มิสเตอร์ทีลอส ตอนนี้รีบค้างเรียบร้อยแล้วผม Google ค้างมาแล้ว
ทำเถอะอ้าวมายังไงเนี่ย อยู่ดีๆก็มา โอ้ยคือแบบว่าฝีมือการ PVP ตอนไลฟ์กับตอนไม่ไลฟ์มันจะไม่เหมือนกันนะ
ถ้าเห็นกระตุกขออภัย
ตอนไลฟ์เมาส์มันจะ สลัวสลัวแบบหมุนไม่ค่อยทัน ก็ตีไม่ค่อยจะโดนด้วย
โอเคเข้าเรื่องครับผมก็
เวลาถ้าไม่ไลฟ์ก็นั่นแหละลื่นปื๊ด
จัดไปครับผม โอเคปีที่มีวงมา
พยายามเล่นมินิเกมที่มันแบบไม่ค่อย lag เท่าไหร่มันก็ lag อยู่แล้ว
โอเค Facebook ผมนะผมก็ ชื่อนี่นะผมตามนี้เลยนะผมสำหรับใครที่บอกว่า Facebook พี่อันไหนอะไม่ถามมาจังเลย นี่คือ Facebook ผมแอดมาได้ นะผม
ลองโดนสแปมครับลองโดนสแปม
โดนสแปม 2รอบแล้วผมไม่ต้องห่วงครับผม ผมโดนสแปม2รอบแล้วผม ไอ้จิเป่ง ก็นะครับผม มันกระตุกอะกระตุกปะเดี๋ยวดูในโทรศัพท์แป๊บกระตุกแป๊บแก๊ก น่าจะกระตุกนะไม่รู้ดิ กระตุกไหมวะ
โอ้โดน <laughs> โดนตกไปเลย ตกไปแล้ว
ว่าฝีมือการ PVP ตอนไลฟ์กัน
ไอ้ไปไหน
เฮ้ยเนี่ย stream มันเน็ตหลุดอะ เน็ตแก๊กแรงปะ อ๋อเน็ตแก๊กใช้เน็ตของนี่ดีกว่าลืมไป มันต้องอยู่ข้างบนอะใช่ป่ะแก๊กมันต้องอยู่ข้างบนใช่ป่ะถึงจะแรง ไปข้างบนป่ะ What the fuck ฮัลโหล
เรายังอยู่ยังอยู่ปรับ bitrate มาแล้วเนี่ยไปปรับ bitrate มาเนี่ย
bitrate เองเท่าไหร่เองแบบ bitrate เท่าไหร่
ไม่ได้ปรับ frame rate มั้งไม่ได้
นะปรับ frame rate เอาเองลองดูหน่อยดิ auto bitrate อ๋อ auto bitrate ก็ว่าละเนี่ยเจอละไม่ต้องละ
สาม
อยู่วิดีโอ bitrate เอาสักเฮ้ยเนี่ย stream มันเน็ตหลุดอะ เน็ตแก๊กแรงวะ
ใครเปิด stream ตัวเอง <laughs> แล้วก็สะท้อนจาก stream อีกทีนึง
เออ
จะเป็นอะไรที่สะท้อนมาโคตรมาสะท้อนแน่นอน stream มาแล้ว stream เฮ้ย โหโดนหลอยอย่างงี้
128ใช่128เออ เอ้ยกูดูใน YouTube ก็ได้วะทุกอย่าง YouTube ต้องดีที่สุดครับผมบอกเลย YouTube มันดีที่สุดนะผมตอนนี้ YouTube มาตอนนี้เน็ตเริ่มมาแล้วผมก็ ฟังเพลงไปก่อนนะผมแต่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 วิธีการปรับ ลีฟ ไม่ให้ฮัลโหลโบ ฮัลโหล ไม่กระตุก
หยุด stream แล้ว ก็มัน lag
เกมให้ได้ Full HD นะครับ
โอเคลื่นปื้ดแน่นอนตอนนี้
920p 2000 เป็นหนึ่งนะจ๊ะ ขออนุญาตเป็นหนึ่งนะจ๊ะ คือสดๆเลยครับผมสดๆเลย ไม่สดๆไม่ได้นี่หว่าลืมไปต้อง